สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ ทั้งสมาชิกคนเก่าและสมาชิกคนใหม่ อ่ะ ในคลิปนี้เรามาเจอกันก็วันที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอ้าว จะยี่สิบสามไปแล้วนะฮะ มาเจอกันก็ไม่มีอะไรนะนำตัวเลขมาฝากกันอีก เรามาตามดูคลิปที่มีชื่อว่าเลขจับรหัสเลขห้าตัวเข้านะฮะ อันนี้เข้านะครับผม รหัสตัวนี้เข้ามาสามสี่งวดแล้ว เดินถูกเป้าก็เข้าทุกเป้าแล้วฮะ เรามาดูงวดนี้ว่าจะเข้าหรือไม่นะฮะ ตามชมเลยนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมเขียนเสร็จไว้แล้วนะ เลขจับรหัสห้าตัวนะ งวดหนึ่งเมษายนสองห้าหกหกนะครับผม ศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสามเลขล่างก็เจ็ดสามนะจับรหัสได้มาที่ ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดแล้วครับผมนำเลขห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดมาใส่ในตาราง อ่ะตารางตัวเลขที่ไม่มานะ เอฟ ซี แฟนช่องอาจจะอยากจะเห็นว่าไม่มาตัวไหนนะ อ่าวงกลมเล็กๆนะทำวงกลมเล็กให้หน่อยนะเอาที่มุมนี้นะ วงกลมที่ไม่มานะครับผม อ่าวงกลมเล็กนะ ไม่มาตัวไหนนะครับผม ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด วงที่ไม่มานะไม่มาเลยไม่มาเลยนะ สาม หกเก้า สองห้า วงกลมนี้จะไม่มาเลยนะฮะนี่นี่ไม่มานะสามหกเก้าสองห้า ไม่มา แต่จะมาในชุดนี้นะชุดนี้มานะฮะ อ่าถ้ามามาที่ตัวไหนนะห้าแปดหนึ่งนะอาจะ เขียนซ้ำลงไปอีกก็ได้นะครับผม ตัวเลขที่จะตามมาคือห้าแปดหนึ่ง เขียวแดงอ่าเอาใส่เขียวแดงนี่แหละห้าแปดหนึ่งนะฮะ ห้าแปดหนึ่งจะต้องมานะ แล้วโดยเฉพาะแปดเนี่ยจะต้องเป็นหลักนะ วิ่งแปดที่หลักสิบ ตัวประกอบของมันนะมีสี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ดนะฮะ เอาแปด x แปด x แปด x แปดอะไรเรามาเติมตัวเลขกันนะ อันนี้ลงให้แต่คลิปก่อนวันนี้จะเฉลยให้นะ แปดจะมาที่ สี่ตัวนะแปดห้า แปดสี่ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ด อ่ะชอบที่แปดสี่แล้วครับ หลักร้อยจะเอา เลขจากกลุ่มนี้มาใส่นะ เราจะเขียนหลักร้อยกันดูนะชอบถ้าแปดสี่มานะ เอาแปดสี่กับแปดหนึ่งนะเอากลุ่มนี้เป็นหลักร้อยนะสามแปดสี่ ห้าแปดสี่ หกแปดสี่ สองแปดสี่เก้าแปดสี่ อ่าถ้าแปดสี่มามากลุ่มนี้เหมือนเดิมนะ แปดสี่มานะ ถ้าแปดหนึ่งมา ก็จะเอากลุ่มนี้ใส่เหมือนเดิมหลักร้อยนะสามแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งอ่าน ได้สิบคู่แล้วครับในเลขชุดสามตัว ชอบที่ตัวไหนครับผม ชอบเหมือนกัน เก้าแปด เก้าแปดสี่เก้าแปดหนึ่งชอบนะฮะ นอกจากนั้นก็สามแปดสี่สามแปดหนึ่งนะชอบ แล้วก็มาที่ห้าแปดสี่ห้าแปดหนึ่งอ้าว ชอบนะนี่นี่นี่ชอบชอบชอบ นะชอบไม่หลายตัวนะครับผม แล้วก็ติดตามกันดูว่าจะมาได้ไหม ตัดได้ไหมตัดได้ไหมอ่าขอชุดตัดมาตัดดูนะ ชุดตัดชุดตัด แปดห้าแปดสี่แปดหนึ่งแปดเจ็ดนะ เรามาดูชุดตัดนะ แปดเจ็ดหกห้า มีแปดห้าดับนะในชุดที่หก แปดสี่ไม่ดับครับแปดเจ็ดดับครับศูนย์เก้าแปดเจ็ดนี่ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดนี่มาด้วยกันนะฮะ แปดเจ็ดหกห้านี่ไม่ไม่มาด้วยกันนี่แปดกับห้าดับ แปดหนึ่งไม่ดับนะแปดหนึ่งอ้าวมีหนึ่งศูนย์เก้าแปดนี่แปดหนึ่งก็ดับ จะจะอยู่ไหมนะ อาจจะคงไว้นะที่หนึ่งศูนย์เก้าแปดนะเผื่อดับไม่อยู่นะครับผม แต่ว่ายังลองแปดสี่นะยังเป็นรองก็จะตัดแปดห้าออกไป แปดห้าดับ แปดเจ็ดดับ เหลือแปดสี่แปดหนึ่ง สองชุดนะเหมือนเราจับชุดสามตัวให้นะนี่นี่ ก็เหลือแค่แปดสี่แปดหนึ่งมันเหมือนเหมือนเดิมนะครับผม ชุดคู่ดับเอาไว้ก่อนนะครับผม สำหรับเลขจัดจับรหัสสามตัวบนนะก็มีประมาณแค่นี้นะ มีประมาณแค่นี้ หมดที่แล้วก็เข้าเหมือนกันนะจับรหัสสามตัวบน แต่ว่าจะค้นให้ดูก็จะยากไหม จับจับรหัสสามตัวบน หลายชุดเหลือเกินไม่รู้จับไว้ จับไว้ไหนนะฮะ แปดห้าดับ แปดหนึ่งไม่ดับอ้าว ไม่ดับไม่ดับ <coughs> เรามาเช็คเลขคู่เกิดสามสี่แปดเก้า <coughs> อ่ะ ก็เอาเท่านี้แหละฮะ <coughs> เลขรหัสห้าตัวนะแปดหนึ่งแปดสี่ <coughs> อ่ะเอาประมาณเท่านี้